MM 41 รู้จักเปล่าไอ้สัตว์ มึงก็มาดิ
16 ธันวาคม 2568 ปรากฏคลิปในสื่อสังคมออนไลน์ กลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชาประมาณ 10 คน รวมตัวมั่วสุม ปาระเบิดปิงปอง พกพาอาวุธมีด ข่มขู่ใช้ความรุนแรง และก่อความวุ่นวายในพื้นที่จังหวัดชลบุรี พลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 2 เร่งรัดสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำผิด มาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาค 2 ได้ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมได้จำนวน 3 คน และเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2568 ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางลงพื้นที่ด้วยตนเอง เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงจากผู้ต้องหา พร้อมกำชับให้ทุกหน่วยตรวจสอบกลุ่มบุคคลต่างด้าวในพื้นที่อย่างเข้มงวด ต้องไม่ก่อความเดือดร้อน ไม่กระทำผิดกฎหมาย และไม่กระทำการใดอันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศไทย หากพบการฝ่าฝืนให้ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีข้อยกเว้น ทั้งนี้กรณีดังกล่าวได้ดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วจำนวน 3 ราย ออกหมายจับเพิ่มเติมจำนวน 3 ราย อยู่ระหว่างสืบสวนติดตามจับกุมตัวอีกจำนวน 5 ราย ตำรวจภูธรภาค 2 จึงได้เปิดปฏิบัติการเชิงรุก ยุทธการปราบขอมดำดิน โดยบูรณาการกำลังจากทุกหน่วยระดมปิดล้อมตรวจค้นและจับกุม มุ่งเน้นการปราบปรามกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาที่เข้ามากระทำความผิดกฎหมาย ครอบคลุมความผิดฐานลักลอบเข้าเมือง การอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนด การซ่อนเร้นนำพาหรือให้ที่พักพิงแก่บุคคลต่างด้าวโดยผิดกฎหมาย ยุทธการปราบขอมดำดิน เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2568 มีผลการจับกุมคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง รวมจำนวน 486 ราย กัมพูชา 298 ราย เมียนมา 111 ราย ลาว 30 ราย จีน 21 ราย เอธิโอเปีย 11 ราย อื่นๆ 15 ราย ตำรวจภูธรภาค 2 ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจริงจังและเป็นรูปธรรม ยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและความมั่นคงของประเทศ